สวัสดีกับเช้าวันเสาร์นะครับวันนี้กับรถ BMW 420D นะครับที่นัดกันวันจันทร์นะครับแต่ลูกค้าเลื่อนมาเป็นวันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะเอารถเข้ามาวันเสาร์ก่อนนะครับแล้วก็เราทำอะไรได้เราก็ทำนะครับแล้วก็วันจันทร์เราก็ต่อนะครับลูกค้าจะมารับรถวันพุธนะครับนี่คันนี้กับรถ BMW 420D คันนี้เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นในรถนะครับด้วย PVC ที่หมดอายุนะครับแล้วเราก็จะ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM จากคอนโซลลงมาถึงที่พักเท้าเลยนะครับแล้วก็รื้อผ่าตู้ด้วยหัวหน้าช่างแบงค์นะครับให้ใหม่สะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการ damp กันนะครับ แล้วก็ได้รื้อคอนโซลของ BMW 420D ออกนะครับแล้วก็นี่นะครับแผ่น PVC นะครับดูนะครับแตกลอกอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะยุ่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะ ยุ่ยหมดเลยนะข้างๆแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่เหม็นนะครับนี่ก็กำลังเริ่มเกิดนะครับแล้วก็จะทำเหม็นมากๆเดี๋ยวเราจะทำการรื้อออกนะครับแผ่น PVC ตัวนี้แล้ว damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM ลงมาถึงที่พักเท้าแล้วเอาตู้นะครับที่เรารื้อออกนะครับไปผ่าล้างนอกในอย่างสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ damp เสร็จกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาตู้ออกเราแผ่น PVC ที่ เหม็นอับชื้นออกนะครับเราก็จะทำการ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM นะครับตั้งแต่ด้านบนลงมาถึงที่พักเท้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตู้เราก็เอาไปผ่าล้างนะครับแล้วก็แผ่น damp ตัวนี้นะครับกันความร้อนได้ถึง200องศาแล้วที่สำคัญนะครับกันเสียงจากห้องเครื่องเข้าสู่ห้องโดยสารได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้ซับเสียงให้ในรถนี่เหมือนเป็นตู้เลยนะครับทำให้รถได้เงียบขึ้นแล้วกลิ่นที่เคยเหม็นอับก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราขึ้นคอนโซลแล้วไปอบโอโซนนะครับเพื่อส่งมอบให้กับท่านลูกค้าก่อนไปส่งมอบให้กับท่านลูกค้าเราจะล้างรถลงครีมฟื้นฟูให้กับท่านลูกค้าอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ที่เราผ่ากันนะครับและนี่นะครับตู้ที่หัวหน้าช่างแบงค์ได้ผ่าทำการล้างจากที่สกปรกนะครับเราก็หุ้มใหม่นะครับหุ้มให้ใหม่โดยสะอาดมากๆนะครับผ่ามาล้างแบบสะอาดมากๆเลยนะครับเหมือนเราได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับเพราะตู้เราไม่ได้ฉีดล้างด้านหน้าอย่างเดียวเราฉีดทั้งสองฝั่งเพราะเราถอดออกมานะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ขึ้นคอนโซลนะครับ จริง
ไม่ตอบพยักหน้า
รถ BM 420D ที่เข้ามาแก้เรื่องกลิ่นเหม็นอับชื้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ BMW 116i 320d 320i นะครับ M4 นะครับแล้วก็420d นะครับหรือแม้แต่ Ford Ranger Ford Focus Ford Fiesta Ford Everest นะครับที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับอย่างเช่น BMW 420d คันนี้เมื่อเราทำการเอาแผ่น PVC ที่แตกเหม็นอับชื้นออกนะครับเราไปล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วมาจอดเพื่อทำการอบโอโซนแบบนี้นะครับให้กับท่านลูกค้านะครับนี่นะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะดึง กลิ่นนะครับแล้วก็ PM 2.5 ที่อยู่ในรถนะครับให้ออกมานะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อโควิดด้วยนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ